บ่ฝันอีกแล้ว ละ ทุกครับ ทุกครับ โอ้ยขุนมันเปิดมาได้โรงเรียนบัดนี้ ก็พากันย้ายมาติ เออนี่บ่ทันได้แล้ว เอ้พี่นา เอา ยาย เอาว่าอย่างไม่ใหญ่สูเราไม่ใหญ่สูบ่ขึ้นฮอดแล้วบ่ได้อ่ะ นะ เออ ใจไม่ใหญ่เอาโทรศัพท์เลี้ยงหลานเด้อ แล้วบุญมาสว่างเด้อมื้อเนี่ย เอาบุญกฐินเพิ่น ไป บ้านโคกใด น้องพี่บัตรวันที่สอง ที่สองที่สามมื้อนี้มื้ออื่นยังไปก็ได้ดอกวัดสว่างไปทอดน้ำเพิ่น ว่ามื้ออื่นข่อยบ่ได้อยู่ข่อยสิไปอั่นร้อยเอ็ด มื้ออื่นยังไปทอดน้ำเพิ่น ของร้อยบาทวันที่สอง <coughs> เออผูกแขนแล้วจังไปก็ได้ดอกเขาทอด สามชั่วโมงพุ่นละ
ปวดมันแซงนะคะ
จ้า ไปได้มันแซงมาแต่ไส
โอ้ยลูกวันนี้เรียนมามาฝาก
โอ้ คือดีแถวะ อ้าวตั้งใจตรวจน้ำรับพรเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสามเดือนตุลาคมวันนี้ วันปิยมหาราช ทำบุญเป็นทักขิณานุปทาน ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า วันปิยมหาราช สำนึกล้ำลึกในพระมหากรุณาธิคุณประเทศไทยร่มเย็นเป็นสุขมีรถไฟใส่กับแม่นเพิ่นเด้ เอาว่าได้เป็นทาสกับแม่นเพิ่น เป็นแต่ทาสกิเลส เขาเลิกทาสแต่รัชกาลที่ห้าเฮาก็บ่ได้เศร้าเป็นทาสเป็นตะหนีอยู่เบิดปี ว่ามื้อนี้ก็สำนึกล้ำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นทักขิณานุปทานเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของบ้านของเมือง ให้ถึงพระรัตนตรัยเป็นที่เพิ่ง ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะถามะนิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโลโค เวนัสตุมาภวันวันตรายโย สุขีเทียมภวะอภิวานทนาสีเลสเนจังวุตัง ตารโอธรรมาวันทันติอายุ